<sighs> โย ฉันภูมิใจในตัวแกว่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ
ก็เพราะเจ๊กิ่งดูแลดีไง
ฉันว่าฉันไม่ได้ดูแลเธอดีหรอก เดือนมหาวิทยาลัยปีที่แล้วต่างหากที่ดูแลเธอดี จริงไหมจ๊ะพันนา
ไม่รู้สิจ๊ะ
จ้ะ จะไปไหนก็ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ไปกินหมูกระทะ เพื่อนฉันรออยู่ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ
เจอกัน
มองหาใครอยู่เหรอ ไปกินข้าวกัน
ไม่ได้ ต้องรอขอบคุณพี่คิดพี่บีมก่อน
ขอบคุณทำไมอ่ะ
ก็ช่อเนี้ย ที่ได้ popular vote มาก็เพราะพี่คิดพี่บีมเลยนะ
เหรอ ไม่มั้ง
ทำไมอ่ะ
ก็2,000ของพี่อ่ะหมดไปกับเจ้าเนี่ย
พี่ป่า อันนี้ของพี่จริงอ่ะ
จะของใครซะอีกล่ะ
จริงดิ
จริงดิ ถามเยอะจริง
เฮ้ย จริงเหรอ
โย กวนเหรอ
ดีใจนะเนี่ยนึกว่าจะไม่ได้ซะละ แล้วทำไมไม่เอามาให้ตรงๆอ่ะ
จะให้ได้ไงล่ะ คนมันต้องอยู่บนเวทีเหมือนกัน เออโย พี่มีของชิ้นหนึ่งจะให้อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ พี่ให้
ของคนอื่นให้โยมาเหอะ อย่ามาเนียน
ก็อุตส่าห์มาจัดให้นะ
พี่ป่า
ว่าไง
ขอบคุณนะ
หอมแก้มพี่สิ
เรื่องอะไรหรอ
โถ
เชี่ย
ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล เกินที่ตรงนั้น